มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับ กลับมาที่เรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ นะฮะ เป็นเรื่องราวของนักการเมืองและก็โดนปปช.ฟ้องครับ ศาลตัดสินแล้วครับผม ศาลตัดสินแล้ว ก็เป็นเรื่องของความไม่สุจริตนะฮะในการดำเนินงานครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเอ่ยชื่อไปนี่ ทุกคนก็จะร้องอ๋อทันทีเลยครับว่าคนนี้คือใครนะครับ ซึ่งเป็นนายกอบต.ของกุดลาดนะฮะ ของกุดลาดครับ อดีตนายกอบต.กุดลาด ตอนนี้ถูกศาลสั่งจำคุก ห้าปีสามเดือนครับ แต่ว่าให้รอลงอาญานะครับอ่ะเราไปดูกันครับจากทางด้านสำนักข่าวอิสระครับในเรื่องนี้ครับ เป็นการรายงานนะฮะ ซึ่งแต่ก่อนนี้ถ้าเผื่อเราพูดถึงนายกแหลมนี่ ทุกคนจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ รอลงอาญานะครับ คุก ห้าปีสามเดือนอดีตนายกอบต.กุดลาดอุบลมีส่วนได้เสียบริษัทคู่สัญญาจ้างครับ นะฮะ เป็นการเผยแพร่ความคืบหน้าคดีกล่าวหานะครับ นาย กิต รัตนชัยหรือมนทองเรืองครับ เดิมนี้ชื่อว่ามนทองเรือง แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกฤษรัตนชัยทองเรือง อดีตนายกอบต.กุดลาด จังหวัดอุบลราชธานีครับ มีส่วนได้เสียกับบริษัทคู่สัญญาจ้าง แล้วก็มีการอนุมัติเงินค่าจ้างทั้งที่การก่อสร้างไม่ถูกต้องตามรูปแบบ รายการครับ ล่าสุดนี้ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคภาคสาม ก็คือตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พิพากษาลงโทษครับ จำคุก ห้าปีสามเดือน และก็ปรับเป็นเงิน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมพวกอีก สอง รายครับ ส่วนเอกชนนะครับ โดนปรับไป สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาท จำคุก สามปีหกเดือน ตามลำดับครับ แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญา สาม ปีนะครับ ในขณะที่ทางด้านปปช.เองก็ขอให้อัยการสูงสุดนะครับ ขอให้อัยการนะครับสูงสุดอุทธรณ์สู้ต่อครับ โดยทางด้านสำนักข่าวอิสราครับได้มีการรายงานบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่เราเรียกย่อว่าปปช.ครับได้มีการเผยแพร่ความคืบหน้าผลคดีกล่าวหานายกฤษรัตนชัยหรือว่านายมวลทองเรืองเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบต.กุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กับพวก คือบริษัทมีชัยเจริญทรัพย์จำกัด และก็นางกชกรหรือว่านางนวลจันทร์ภูมิลักษณ์ เข้ามีส่วนได้เสียกับบริษัทที่เป็นคู่สัญญาจ้างและก็อนุมัติให้เบิกจ่ายเงินค่าจ้างโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอยสามัคคีหมู่ที่สิบสี่บ้านค้อและก็โครงการซ่อมแซมถนนดินชำรุดสายท่าศาลาหมู่ที่สิบสามบ้านหนองมะนาวทั้งที่ดำเนินการก่อสร้างไม่ถูกต้องตามรูปแบบรายการครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลคดีอาญา ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามมีคำพิพากษาว่านายกฤษรัตนชัยหรือว่านายมนทองเรืองจำเลยที่หนึ่งครับมีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตาม มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง จำคุก ห้าปี สามเดือนและก็ปรับเป็นเงิน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมสองกระทงเป็นจำคุก สิบปี หก เดือนและก็ปรับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับ ในขณะที่ทางด้านบริษัทมีชัยเจริญทรัพย์จำเลยที่สองและก็นางกชกรหรือว่านางนวลจันทร์ภูมิลักษณ์จำเลยที่สามมีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และ หนึ่งห้าสอง ประกอบมาตรา แปดสิบหก เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ประกอบมาตรา แปดสิบหก ลงโทษจำเลยที่สองนะครับ ก็คือบริษัทมีชัยเจริญทรัพย์ปรับเป็นเงิน สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาทรวมสองกระทงเป็นเงินค่าปรับ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ บาท และก็ให้ลงโทษจำเลยที่สามคือนางนวลจันทร์ภูมิลักษณ์หรือว่านางกชกรนะครับจำคุก สามปี หก เดือนปรับเป็นเงิน สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาทรวมสองกระทงเป็นจำคุก หกปี สิบสอง เดือนและปรับ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ บาทครับ แต่ จำเลยทั้งสามให้การรับสารภาพทั้งสามคนนะครับ ให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งครับ คงลงโทษจำเลยที่หนึ่งจำคุก ห้าปี สามเดือนและก็ปรับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลงโทษจำเลยที่สองปรับ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาทลงโทษจำเลยที่สามจำคุก สามปี หก เดือนแล้วก็ปรับ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ บาท โทษจำคุกนะครับ สำหรับจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สามจำเลยที่หนึ่งก็คือ นายกฤษนาย นายกิตรัตนชัยที่ว่านี้ครับ หรือว่านายมนทองเรืองนะครับแล้วก็จำเลยที่สามคือนางกชกร ให้รอ อาญาครับ ให้รอลงอาญาคนละสามปีครับ โทษจำคุกนะฮะ คือจริงๆแล้วนี่คือจำคุกนะฮะ และก็มีการลดโทษให้เพราะว่ายอมรับสารภาพ เหลือจำคุกห้าปีสามเดือนส่วนค่าปรับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเนื่องจากว่า รับเอ่อ รับสารภาพลดโทษให้แล้วนะครับก็จะมีการให้รอลงอาญาครับ นะฮะให้รอลงอาญา ทั้งนี้คดียังไม่สิ้นสุดนะครับแต่ว่าจำเลยทั้งสามคนนี่คือ รับสารภาพแล้ว จำเลยเองก็ยังสามารถที่จะมีสิทธิ์ต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในศาลที่สูงขึ้นกว่านี้อีกได้นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อยอมรับสารภาพแล้วก็คงจะเป็นไปได้ยากแล้วครับที่จะไปต่อสู้เพราะตัวเองยอมรับสารภาพแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องต้นทีนี้ครับคณะกรรมการปปช.มีการประชุมไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ยังไม่พอใจครับลงมติเห็นควรให้อัยการสูงสุดครับอุทธรณ์ครับ คำพิพากษาสอบของศาลคดีทุจริตและก็ประพฤติมิชอบภาคสามครับขออุทธรณ์ถือว่าการลงโทษการลงโทษยังไม่ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจกับทางด้านปปช.ครับ ในขณะเดียวกันทางด้านตัวจำเลยเองก็สามารถอุทธรณ์ได้นะแต่ผมมองว่าเขาคงไม่อุทธรณ์แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสารภาพแล้วแต่ว่าทางด้านปปช.นี่คือขอให้อัยการสูงสุดครับอุทธรณ์ครับให้พิจารณาต่อศาลที่สูงขึ้นไปครับ ครับนี่คือคดีที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับที่ทำงานมาแล้วต้องการที่จะหาบ้านนะครับเพื่อที่จะมา อาศัยอยู่ในตัวเมืองอุบลเราไปมาสะดวกนะครับ แล้วก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายแนะนำไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ ด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันนะครับ และก็เป็นบ้านคุณภาพตั้งอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้านี้ตรงข้ามกับวัดด้ามพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบ้านคุณภาพลองคิดดูว่าวงกบประตูใช้ไม้แคนและก็ตอกเสาเข็มทุกหลังครับภายในโครงการก็มีทั้งในส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อใครที่ต้องการที่จะไปเห็นความคืบหน้าของโครงการและต้องการจับจองอยากไปดูพื้นที่ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมัน พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับให้คุณเลือก ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแต่ตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรแค่นี้ผมก็ว่าเหลือเฟือแล้วครับผม และตอนนี้ล่าสุดนะครับเขามีการปรับโฉมใหม่ครับ ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับก็คือเขียนคิ้วทาปากใหม่ปรับปรุงภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์ชุดเดิม เปลี่ยนกระจังหน้าปรับใหม่ครับดูดีขึ้นหล่อขึ้นดุดันขึ้นครับ แล้วก็มีการเสริมมีการเปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่ครับ แล้วก็เพิ่มสีเป็นสีเทามีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander และก็รวมทั้งรถออฟโรดก็คือ V-Cross ครับและก็รถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี ก็คือ All New Mu X ครับคุณสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกรับรองไม่ผิด